ท่านจะเอาชนะกามราคะยังไง ในวิถีของความเป็นพระ นะ นี่ มันต่อสู้กันนะ เห็นไหมผมจึงว่าเรียกว่านักภาวนาคือนักรบ นะ คำว่านักรบนี่ไม่ได้ไปต่อสู้กับลัทธิอื่นศาสนาอื่น ไม่ได้ไปต่อสู้กับความเชื่ออื่นเลย ไม่ได้ไปต่อสู้กับคนอื่นเลย นักภาวนาคือนักรบ นะ เรานี่ต่อสู้รบกับจิตใจเราคนเดียวเลย รบกับความเห็นรบกับความเชื่อของเรา นะ รบกับทิฏฐิมานะของเรา นะ อยู่บนกรอบของศีล ของพระวินัย นะอยู่บนกรอบนี้ นะ เรามีพระธรรมวินัยมีศีลมีพระวินัยเนี่ยเป็นกรอบในเครื่องดำเนิน นะ หากนอกเหนือพระธรรมวินัยนี่เรียกว่าความเห็น คนที่ไม่มีความเห็นท่านจะไม่มีข้ออ้างในพระธรรมวินัยเลย นะ เวลาพูดถึงพระธรรมวินัยกันนี่นะ ถ้าพูดถึงปล่อยวาง บางคนเข้าใจว่าอุ้ยทำอย่างนี้ได้นะปล่อยวางแล้วผมปล่อยวางแล้ว นะผมไม่ได้ถือแล้วพระธรรมวินัยนี่ นะแต่นั่นมันคือการทำตามอำเภอใจ นะ ระวังให้ดีนะตัวนี้ เรากำลังทำตามอำเภอใจ พอหมู่คณะติเตือน นะก็บอกว่าผมปล่อยวางแล้ว นะผมขอถามกลับไปว่า ถ้าเราปล่อยวางได้จริง นะ ถ้าเราปล่อยวางได้จริง เราก็ต้องอยู่กับความลำบากได้เช่นกัน หากพระธรรมวินัยนั้นเป็นไปเพื่อความลำบากเราก็อยู่กับความลำบากได้ถ้าจะไม่มีความเห็นว่าเพราะอะไรเหตุใดเลย อยู่ได้ นี่จึงเรียกว่าปล่อยวางถ้าจะปล่อยวางได้แม้แต่ความลำบาก เห็นไหม นี่จึงเรียกว่าปล่อยวางไม่ได้เอาสบายว่านะ ไม่ได้ว่าอุ้ยเราปล่อยวางแล้ว นะ ปล่อยวางกับปล่อยปละละเลย คนละเรื่องกัน นะ เราดำเนินอยู่บนพระธรรมและวินัยวินัยนี้เป็นเครื่องอยู่ของพระ เพื่อให้อยู่ด้วยความไม่ขัดแย้งกัน พระธรรมนี่ นะเป็นไปเพื่อพ้นทุกข์ นะพระธรรมเกิดก่อนพระวินัยเกิดทีหลัง นะถ้าจะพูดถึงสมัยพุทธกาลนะพระวินัยยังไม่เกิดพระธรรมเกิดแล้ว พระธรรมนั้นคือสัจจะความจริง นะพระวินัยนั้นเกิดขึ้นมาคือข้อปฏิบัติ ในสมมุติเท่านั้น นะ